วันนี้เราจะมาดูเด็กๆทำงานด้วยสีอะคริลิกนะคะ เป็นศิลปะชั้นสูง ตั้งแต่คอร์ส 6 เป็นต้นไปคุณครูก็จะสอนเด็กๆเขียนรูปด้วยสีอะคริลิก อันนี้คนนี้เป็นน้องซัน วันนี้ซันวาดรูปอะไรครับ วาดรูปอะไรครับ ซัน เขินอะไรล่ะ เรื่องอะไรครับหัวข้ออะไร
ไปทำบุญ
ไปทำบุญ ฝึกกันเรื่องของการใช้พู่กันนะคะแต่พอมาถึงสีอะคริลิกเด็กๆก็จะฝึกเรื่องการผสมสี ทุกคนจะเรียนรู้เรื่องการผสมสีมากขึ้น สีอะคริลิกยากไหมครับน้องซัน ตกลงยากหรือไม่ยาก
ไม่อยาก
ไม่ยากไม่ยากสำหรับซัน ของน้องซันนี่คอร์สที่ 6ก็จะ ใช้สีอะคริลิกบนกระดาษ นะคะ ขั้นตอนแรกของการทำงานเราก็จะ ให้หัวข้อเด็กๆแล้วก็ให้เด็กร่างภาพขึ้นมาก่อน จากนั้นถึงมาลงสีทีละช่อง คุณครูจะให้เด็กๆลงสีที่ background ก่อนนะคะ มันจะง่ายสำหรับเด็กเล็กๆ ค่ะสีที่ใช้ก็จะเป็นแผ่นไม้กระดานนะคะหุ้มด้วยพลาสติก การผสมสีเขียวอ่อน ฝึกการเรื่องของการไล่สี มีเข้มแล้วก็มีอ่อน สีเขียวอ่อนผสมยังไงอะลูก ใช้สีอะไรผสมเข้าไปกับสีเขียวเข้มที่มีอยู่แล้วคะ
สีเหลือง
สีเหลือง แล้วถ้าอยากให้มันเข้มขึ้นล่ะ ใช้สีอะไรลูก
ใช้สีน้ำเงิน
ฮะ น้ำเงินอ่ะเก่งมากครับ สีอะคริลิกนี่จะแห้งเร็วนะคะเวลาใช้เสร็จแล้วต้องแช่พู่กันไว้ในน้ำ ไม่งั้นมันจะแข็งและใช้ไม่ได้อีกเลย พอน้ำสกปรกมากๆเราก็ต้องไปเปลี่ยนน้ำใหม่ ให้น้ำสะอาดอยู่เสมองานก็จะสะอาดด้วย น้องซันเขาไล่สีเป็น3โทน ก็มีเข้มมีกลางมีอ่อนนะคะ สีเขียวตรงกลางผสมด้วยสีอะไรอ่ะลูก
สีขาว
สีขาวก็จะได้เป็นอีกโทนหนึ่ง ผสมได้หลายอย่าง ของน้องใหม่ก็จะเป็นสีอะคริลิกบนผ้าใบนะคะ น้องใหม่เนี่ยเรียนถึง คอร์สที่9ใช่ไหมลูก คอร์สที่9แล้วก็จะเป็นแผ่นผ้าใบไซส์ใหญ่ ก็ใช้เวลาทำก็นานพอสมควรนะคะ ก่อนเขียนลงผ้าใบเนี่ยเราก็จะสเก็ตลงบนกระดาษก่อน งานตัวอย่างของน้องใหม่อยู่ไหนลูก ไหน คุณครูหน่อยเด็กๆก็สเก็ตลงบนกระดาษ อันนี้คือชิ้น ที่น้องใหม่สเก็ตไว้ นะคะแล้วก็เอามาขยายลงบนผ้าใบ ขนาด 80 คูณ 60 เซนติเมตร สำหรับข้อที่ 9 นะคะ ต่อมา ของน้องผิน อยู่คอร์สที่ เท่าไหร่ลูก คอร์สที่ 8 คอร์สที่ 8 ก็เหมือนกันค่ะลงบนผ้าใบแต่ว่าผ้าใบก็จะไซส์เล็กลงมาขนาด 40 คูณ 60 เซนติเมตร ก่อนมาลงบนผ้าใบต้องสเก็ตลงบนกระดาษอีกหรือเปล่าสเก็ตตัวอย่างอยู่ไหนลูกตัวอย่าง ไหนขอดูหน่อย โอ้นี่คือตัวอย่าง หัวข้ออะไรคะอันนี้หัวข้อดอกไม้ อันนี้น้องผินลง background ด้านหลังอยู่ พู่กันเบอร์เล็กสำหรับพื้นที่เล็กๆ พู่กันเบอร์ใหญ่ก็สำหรับพื้นที่ใหญ่ๆ